สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟ ประจำวันนะ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ละวันที่ 8 นะครับ กรกฎาคม 2022 นะ เมื่อวานก็อย่างที่บอกครับ 7/7 นะ เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ นะทองคำก็จะเห็นว่าหลังจากที่มันทุบลงมาเมื่อวันก่อน ก็ sideway ออกข้างถูกไหมครับ sideway ออกข้าง เหมือนเขารออะไรสักอย่างหนึ่งนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยถูกไหมครับ มีข่าว Nonfarm ใช่ไหมครับอ่ะน่าจะวิ่งวันนี้แหละ นะครับ แต่ว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ย นะขึ้นหรือลงเนี่ยก็ต้องมา ดูทรงกราฟกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับอ่ะ ทีนี้ มา เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ กรอบของเราเนี่ยอย่างที่บอกราคาเนี่ยมันชนโซนที่คนส่วนใหญ่ buy กัน นะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วเนาะ คือราคาคือปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยมันลงมาแตะโซนที่เป็นโซนที่คนส่วนใหญ่เนี่ย buy กันนะด้วยเงื่อนไขของ อะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ครับ ด้วยเงื่อนไขของตัว alternate bat ถูกไหมครับภาพนี้ เนี่ยครับ alternate bat ถูกไหมครับคือลงมาจบ alternate bat แล้วนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มแบบ รอ buy กันที่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับวันนี้เป็น non farm เนี่ยก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็น เนาะถ้าราคาเนี่ยนะตำแหน่งเนี้ยหรือโซนเนี้ยเอาไม่อยู่ก็ลงมาด้านล่างที่ประมาณสัก 1 ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1742 ใช่ไหม ซึ่งโซนที่มีโอกาสกลับตัวเนี่ยสุดๆเลยนะครับไม่ควรจะเกินประมาณสัก 1710 โดยประมาณ นะครับ คือกรอบเขียวนี่แหละ นะครับ คือกรอบที่ยังพอที่จะมีโอกาสกลับตัวได้นะประมาณนี้ แต่ถ้าหลุดสัก 1710 นี่ก็น่าจะเนี่ยเลยครับ 1668ตัวเลขกลมๆแล้วกัน 1670อ่ะ ถ้าหลุด 1710 ก็ไปเจอกันอีกทีที่ 1670 เลย นะครับ ด้วยเงื่อนไขของABCD นะครับ ตัวนี้นะ นี่ลงนี่ นะครับอันนี้คือทองคำ ทีนี้นี่เรามาพูดถึงเรื่องของวันนี้กันดีกว่าว่าทองคำเนี่ย ถ้า แบบว่า จะรอ sell เนาะ จะรอ sell นะครับเล่นเล่นแบบมีแผนอะไรเล่นได้บ้างแบบอะไรเงี้ย ถ้าจะรอ sell จากตัวอย่างนี้นะครับ สีเขียวเราตีมาจาก H1 นะครับ ยังมองเป็นขาลงอยู่เพราะอะไร ผมดูแค่นี้ครับ ราคามันทำ lower low เราก็โฟกัสหน้า sell ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเคสที่มันประมาณแบบว่า พุ่งขึ้นมาแล้วมันก็ทะลุไปเลยเนาะผมก็ค่อยกลับหน้าเล่น ก็ยังทันถูกไหมผมก็กลับหน้าเล่นนี่คือกรอบราคา ผมก็อาจจะรอ buy ตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมแพ้ก่อนแล้วกันถ้ามันขึ้น โอเคนะ อันดับแรกราคาทำ lower low มอง sell อยู่ นะครับ ยังมอง sell อยู่ที่นี้ครับ แล้วก็มาหาครับว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีการเคลื่อนตัวหรือฟอร์มตัวเนี่ยเป็น harmonic หรือยัง นะครับลองเช็คดูหน่อย เช่นผมเอาตำแหน่งนี้เป็น x นะครับ ลากลงมาจนต่ำสุดเลย นะครับเนี่ยตำแหน่งนี้คือ x a แถวเนี้ยคือ b ครับ b ย่อ c ถูกไหมย่อ c นะครับ พัก 38 นะ 38 50 D จบเท่าไหร่ครับ พัก 38 50 D จบเท่าไหร่ 88.6 มีโอกาสฟอร์มขึ้นไปจบ BAT นั่นเองครับพูดง่ายๆมีโอกาสฟอร์มขึ้นไปจบ BAT นั่นเองที่ราคาประมาณสัก 1768 นะ อันนี้คือเราจับชุดใหญ่นะ สมมุติเปลี่ยนใหม่เราลองเอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้ล่ะนะครับ สมมุติว่าผมเอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้ นะครับ เอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้ ก็จะเห็นว่าเป็น BAT เหมือนกันนะ แต่ว่าจบตรงนี้แทนประมาณสัก 1763 นะครับ ก็คือจบต่ำลงมาหน่อย ซึ่ง ที่บริเวณนี้ก็มีโซนที่มันค่อนข้างสวยอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นของ 15 นาที เป็นของ 15 นาที นะครับ โอเคไหม คืออย่างที่บอกแหละ ถ้าสมมุติว่าเราเอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้เนาะ จุดจบ pattern ของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 0886 อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราเอา x ตำแหน่งนี้นะครับ จุดจบ pattern ของเราก็จะอยู่ บริเวณนี้ถูกไหม เห็นไหมครับว่า มันก็ เป็นครับ ต่างกันอยู่เนาะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ หมายถึงว่ามันต่างกันเงี้ยครับ ให้เรามองเป็นโซนไหมครับ มันจะดีกว่า คือมองเป็นโซนที่มีโอกาสกลับตัวไปเลยอะนะครับ ไม่ว่าราคาจะแตะขอบล่างของโซนสีเขียว หรือว่าขึ้นไปกลางกรอบ หรือว่าขึ้นไปขอบบนก็ตามเนี่ยนะฮะ ให้มองเป็นโซนที่มีโอกาสกลับตัวไปเลยแบบนี้ มันจะดูยืดหยุ่น นะครับ มันดูยืดหยุ่นกว่า โอเคเนาะ คือก็จะมีคนถามว่าแบบผมเอา x ตำแหน่งนี้ได้ไหมครับเนี่ย คือต้องมีคนถามอยู่แล้วแหละว่า ทำไมผมต้องเอา x ตรงนี้ ผมเอา x ตรงนี้ได้ไหม หรือเอา x ตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ผมเชื่อว่ามีคนถามแน่นอน คำตอบที่ผมจะให้ทุกท่านก็คือนะ ให้มองเป็นโซนนะ ไม่ว่าคุณจะเอา x ตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับ ให้มองเป็นโซน นะครับ แล้วเราก็ดูโซนของแท่งเทียนประกอบ อย่างเช่นตำแหน่งนี้เห็นไหมมันมี HTC โซนหรือว่า Supply Zone อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะนั้นก็อย่าลืมที่จะพิจารณา x ตำแหน่งนี้ อะไรเงี้ย เข้าใจปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะ ผมก็จะไม่ได้สนใจอะไรมาก ผมรู้แค่ว่าถ้าราคาขึ้นมาแตะนะครับ เห็นไหมผมตั้งเตือนไว้สีส้มเนี่ย ผมตั้งเตือนไว้ตรงนี้เห็นไหม สมมติราคาแตะแค่เนี้ย แล้วมันฟอร์มแบบเสียทรงเงี้ยครับ เฮ้ยผมก็เล่นนะ แต่ถ้าสมมติว่ามันขึ้นต่อ สมมติผม sell ลงมาแล้วมัน พุ่งทะลุ ผมโดน stop loss แล้วมันเป็นเงี้ยครับ อ่ะผมก็เล่นอีกรอบนะ เท่ากับว่าผมจะเล่น setup นี้ แพ้ถูกไหมครับ แล้วก็มาเล่นใหม่ อย่างเงี้ยครับ แล้วถัดมาถ้าสมมติมันขึ้นต่อล่ะ ก็เล่นอีกนะครับ คือมันยังอยู่ในกรอบนี้ไง กรอบสีเทา ยังอยู่ในกรอบ สีเขียวด้วย ถูกไหมครับ คือกรอบสีเทาเนี่ยได้มาจากการตีโซนของ time frame อะไรอะ time frame H1 เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันยังอยู่ในกรอบของ H1 นะครับ และยังอยู่ในกรอบเขียวด้วย ไม่ว่าราคาจะวิ่งยังไง เราก็ยังต้องโฟกัสหน้า sell อยู่นะครับ จนกว่าราคามันจะเบรกกรอบ ขึ้นไปได้ เราก็เลิกที่จะ sell ละ ก็ รอ buy อะไรเงี้ย เข้าใจปะทีนี้ถัดมา ก็มีคนถามว่าในเมื่อมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ ผม buy ขึ้นมาได้ไหมครับคำตอบก็คือ buy ได้ครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องมาไล่ราคาใน time frame ย่อย เช่นนะครับดูตำแหน่งนี้นะครับ เราเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการทำ high high ถูกไหมครับ ผมก็จะใส่เป็นBOS up substructure เนาะ ทำ high high ถูกไหมครับ ทำ high high เพราะเนี่ยปัจจุบันตอนนี้ครับกรอบราคาผมจะเป็นกรอบนี้ ครับนี่ swing low swing high อ่ะได้ละ กรอบราคากรอบนี้นะครับ ผมจะโฟกัส หน้า buy เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ก็เราเห็นราคามันยก high มาแล้วนี่เห็นไหมมันยกมาตั้ง 2 ครั้งแล้วเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยครั้งที่1เนี่ยครั้งที่2เห็นไหมครับ low ก็ยกไหม low ยกไหมครับ low ก็ยกด้วยถูกไหมครับ นี่คือกรอบขา buy ครับ ทีนี้เนี่ยเราจะ buy ที่ตำแหน่งไหนนะผมก็จะเห็นตำแหน่งนี้มีHDC zone นะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ และประเด็นก็คือ 15ดิ3และประเด็นก็คือตำแหน่งนี้มีอะไรครับ มีอะไร มี imbalance ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะ buy นะครับอ่ะ ดูนะครับ ราคาลงมา test zone form เสียทรงใน time frame ย่อย buy ได้ครับ ใน time frame ย่อยที่ผมหมายถึงที่นี้อาจจะเป็น 5 นาทีหรือ M1 เลยนะ ในการดูฟอร์มตัว เนี่ย นะครับ ดู M1 เลยนะ เนี่ยเราก็เล่นไปครับ สมมติเรา buy แล้วมันขึ้น ถูกไหมครับ เรา buy แล้วมันขึ้นก็เช็ค pattern ครับ ขึ้นได้ถึงไหน อันนี้พักเท่าไหร่ พัก 70.7 นะ พัก 70.7 ให้มองเป็น 61.8 ถ้าพัก 61 จบ 78 เป้าแรกที่คุณต้องเก็บ เป้า 2 อยู่นี่ เห็นไหมครับ ถ้ามันถูกทาง risk reward เท่าไหร่ 1 ต่อ 3 1 ต่อ 6 อย่างเงี้ยครับ เราก็เราไม่รู้หรอกว่าจะขึ้นหรือเปล่า เราก็เล่นอย่างนี้แหละ นะ เราก็เล่นอย่างนี้อย่าไปกลัวครับ คือยังไงมันก็อย่าไปกลัวกันที่จะขาดทุนอ่ะ อย่าไปกลัวการขาดทุน คือมันต้องขาดทุนอยู่แล้ว เข้าใจไหม คือแบบบางคนผมก็ไม่เข้าใจนะ คือแบบ เทรด forex แต่กลัวขาดทุน แต่พอมึงไปเปิดร้านขายของอ่ะ มึงแถมให้ลูกค้าต้องมึงกล้าแถมอ่ะ ถูกไหมขายขาดทุนยังกล้าขายเลย ถูกไหมอ่ะทำไมมอง forex ให้มันเหมือนการทำธุรกิจขายของไม่ได้หรือไงอ่ะ เข้าใจไหม หรือว่ามันกดง่ายก็เลยมองว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ เหมือนกันครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยลองถามตัวเองแบบเหมือนเราลงเหมือนเนี่ย1 ต่อ 6เนาะลงทุน10 บาทเนี่ยได้กำไร60 บาทเนี่ย คุ้มไหมอ่ะ ก็เหมือนเราลงทุนอ่ะถามตัวเองก่อน setup นี้ลงทุน10 บาทได้กำไรมา30คุ้มไหม อะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกแหละแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ยกตัวอย่างวิธีการนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ากราฟจะกลับตัวหรือเปล่าเราก็เล่น โดยที่เราคุมความเสี่ยง นะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยมัน5นาทีอ่ะปกติผมเทรดไม้ละ 0.5 ผมก็เหลือ 0.125 ได้ไหมอ่ะ อย่าเล่นๆอ่ะขำๆมันก็ยังได้หรือเป็น 0.5 ก็ได้หรือไปดูว่าเมื่อวานนี้กำไร เหลือไหมอย่างเช่นอ่ะสมมติเก็บมา350เหรียญถูกไหมเฮ้ยเอา50เหรียญมาเล่นดิ อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะทองคำก็มีแผนประมาณนี้คือสามารถที่จะ buy ได้ก็คือ buy ตำแหน่งนี้อันนี้คือคนที่ไล่กรอบราคาแบบเล็กๆนะเล็กๆนะแต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยนะผมก็จะรอที่ ด้านบนนะครับประมาณสัก1762นะครับไปจนถึง สุดกรอบเลยครับ1772นะครับ โอเคเนาะผมจะรอ sell ที่บริเวณด้านบนนะครับผมจะไม่ buy ขึ้นมาแต่อย่าลืมนะถ้าสมมติว่าผมเติมเงิน100เหรียญแบบเป็นพอร์ตซิ่งแบบเล่นแบบเอาสนุกหรือว่าฝึก skill อย่างเงี้ยครับ ก็น่าสนใจที่จะเล่นตรงนี้หมายถึงว่าน่าสนใจที่จะ buy ขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนกับเราอยากลอง ฝีมือตัวเองอยากลองวิชาอยากจะเทรดเอา feeling อย่างเงี้ยครับก็เล่นได้ เนาะคือผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะมีพอร์ตหลักแล้วก็พอร์ตซิ่งอ่ะผมเชื่ออยู่ส่วนใหญ่เป็นกันอย่างนั้น คือพอร์ตหลักบางทีเนี่ยเรารอใน time frame ใหญ่ใช่ไหมแล้วแบบ เขาเรียกว่าคันมือแบบไม่มีออเดอร์กับเพื่อนนะไม่รู้จะคุยอะไรกับเพื่อน เราก็ไปเติมเงินสัก100เหรียญ50เหรียญอย่างเงี้ยครับพอร์ตไมโครก็ได้แล้วก็กด พอให้แบบคุยใส่เพื่อนนิดนึงเนี่ยก็มีนะครับเป็นธรรมดาถูกไหมหาอะไรเล่นกับเพื่อน นะครับก็ประมาณนั้น อ่ะถัดมาไปดูในฝั่งของคริปโต currency บ้าง นะอย่างที่ผมเรียนแจ้งทุกคนว่ารอให้มันเบรกกรอบไปก่อนนะครับให้มันเคลียร์ไอ้ชุดนี้ไปก่อนปรากฏว่ามันก็เคลียร์จริงเคลียร์แบบทะลุ high ลงไปด้วยแต่นะครับฟังอย่างนี้แต่ยังไม่หลุดกรอบสีส้มนะครับกรอบส้มของผมคือกรอบการมองขา sell นะครับยังมองหน้า sell อยู่นะ BTC นี่คือด่านสุดท้ายครับถ้า BTC มันเบรกกรอบสีส้มผมได้โอเคผมจะมองเป็นหน้า buy ละ เข้าใจไหมถ้ามันยังเบรกส้มผมไม่ได้นะผมก็ยังมอง sell อยู่นะครับ ที่เมื่อวานมันเบรกคือมันเบรกกรอบของ H1 นะแต่4ชั่วโมงยังไม่เบรกนะครับเพราะนั้นดู pattern นี้นะครับ ดู pattern นี้นะครับไอตัวสีเทาเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขของตัว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ว่าทำไม pattern เนี้ย pattern อะไรอ่ะ อ้าวทำไมผมเอาอย่างเงี้ย ไม่น่าใช่นะ ทำไมผมตีอย่างงี้เดี๋ยวเราคิดก่อน ตัวนี้พักอะไร61มันไม่น่าจะเป็นตัวนั้น เดี๋ยวใจเย็น อันนี้สี่ปัตโทเอ้ยขออภัย อันนี้นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมตัวเลขแปลกๆ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาเด้งพัก 88.6 ถูกไหมครับ พัก 88 D จบเท่าไหร่ครับ D จบเท่าไหร่ พัก 88 ไปท่องให้ได้นะ พัก 61 พัก 61 จบ 78 78 ไม่ได้จบ 161.8 เป็น crab ส่วนอีกตัวหนึ่งพัก 88 นะ พัก 88 ถูกครับเนี่ย ขึ้นมาพัก 88 จบเท่าไหร่ 161.8 ครับ ชื่ออะไร Deep Crab นะครับ พัก 88 จบ 161.8 ด้วยเงื่อนไขของ Deep Crab นั่นเองนะครับ ก็จะมี PRC ด้านบนเห็นไหมครับ สีเขียวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น BTC วันนี้นะ น่าจะแทงขึ้นมาอีก high หนึ่งนะครับ เพื่อให้มาแตะ PRC นะครับ เพื่อให้มาแตะ PRC แล้วก็มาเช็คนะครับ เราก็มาเช็คทรงว่ามีการเสียทรงหรือว่ามี Dow Theory เสียไหม ถ้าเสีย sell นะครับ ถ้าไม่มีมันก็จะไปต่อก็ปล่อยมัน โอเคนะครับ ซึ่งค่อนข้างน่าเสียดายเนาะ BTC เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสัญญาณในการ buy ที่บริเวณนี้มานะครับ แล้วก็มาโดนเกี่ยว trailing บริเวณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างน่าเสียดาย ไม่งั้นนี่เผลอๆนี่ได้ run ขึ้นมานะครับ เผลอๆนี่ได้ run ขึ้นมา อันนี้ไม่ได้ run เนาะไม่เป็นไร มาลุ้นกันที่ตรงนี้ครับ ถ้าราคามีการเสียทรง sell นะครับ แต่ให้มีมันก็จะไปต่อสำหรับตัว BTC นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคริปโต currency นะครับ ส่วนคู่อื่นก็รอครับเหมือน Dogecoin ก็รอตรงนี้นะครับ ETH เนี่ยเหมือนตกรถเลยนะครับ มันก็ไปต่อของมันนะครับ ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ ราคามันไม่ย่อนะครับ เราไม่สามารถที่จะเติมได้เลย มันไม่ย่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงครับ ถ้าเป็นเคสนี้ รอครับ รอให้มันเบรกกรอบส้ม เห็นกรอบส้มไหมครับ ให้มันทำลายกรอบส้มไปก่อนนะครับ แล้วเราจะได้กรอบราคาใหม่แบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วเราค่อยเล่นนะครับ ให้เราค่อยเล่น โอเคเนาะสำหรับ ETH ไม่ต้องเสียใจไป ส่วนกาล่าครับยังคงตามแผนเดิมนะครับ ถือต่อไปนะครับ ให้ถึงเป้านะครับ PRC ด้านบน 0.06326 นะครับ ตรงไหนอีกอ่ะ แซ่นะครับ ถึงโซนแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่ามีการฟอร์มตัวอะไรหรือเปล่านะครับ คือมันจบ pattern ก็จริง แต่ถ้าไม่มีการฟอร์มตัวหรือว่า Dow Theory ไม่เสียเนี่ย มันก็ไม่ได้กลับตัวให้เรานะ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ผมใส่คำว่า confirmation to sell ให้ด้วย หมายความว่าถ้าราคาเบรกต่ำกว่าเส้นเขียวได้ เราค่อยมาโฟกัสเล่นหน้า sell กัน แต่ถ้ามันเบรกเขียวไม่ได้ มันก็ไปต่อนะครับ โอเคเนาะชิบะเหมือนกันครับ รอ PRC ราคาเป็นครับ ยังไม่ถึงโซน แต่ว่าแตะ HDC ละ หมายถึงว่าแตะโซน คือแตะโซนที่มาจากแท่งเทียนละ แต่ยังไม่ใช่จุดจบของ pattern อ่ะก็ต้องมาดูต่อไป ส่วนโซลาน่าเนี่ย แตะโซนแล้วนะครับ แล้วก็โซนนี้มี imbalance ด้วยเห็นปะ เป็นโซนที่สวยงามครับ ไว้ใจได้แข็งแรง ทีนี้เราก็มาดูครับว่า Dow Theory เขาจะเสียไหมนะครับ เห็นไหมผมทำเป็นลักษณะของ เป็นเส้นให้ดูว่าเนี่ยมันควรจะวิ่งลักษณะประมาณนี้เราถึงจะ sell กัน นะ ไม่ใช่ว่าตะบีตะบันเล่น sell อย่างเดียวมาถึงโซนไม่ใช่ นะครับ แบบนั้นนี่เละฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะ XRP เนี่ยนะ มันไม่ย่อเลย อย่างนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับ ถามว่าขึ้นได้ถึงไหน ผมถามทุกท่านนะครับ ที่เทรดด้วย Harmonic พอที่จะวัดได้ไหมว่าไอชุดนี้ของ XRP เนี่ยขึ้นได้ถึงไหน นะครับ ขึ้นได้ถึงไหน เช็คได้ไหมเช็คได้ครับเช็คชุดนี้ก่อน พักเท่าไหร่เนี่ย พัก 70.7 ถูกไหมจบเมื่อไหร่ 127.2 อ่ะจบแล้วทะลุด้วย แสดงว่า pattern นี้ จบไปแล้วครับ ถือว่าจบ pattern นี้ไปแล้ว แล้วก็ถือว่าน่าจะ fail ด้วย เพราะว่าปกติแล้วเวลาจบ pattern เนี่ยมันควรที่จะย่อพัก แต่อันนี้คือไปเลย แสดงว่า pattern นี้ไม่ใช่ อ่ะลองดูต่อครับอ่ะลองเป็นตำแหน่งนี้ พักเท่าไหร่ครับ 61.8 นะครับ 61.8 จบเมื่อไหร่ครับ พัก 61 จบ 78 78 จบไม่ได้ จบอีกทีที่เท่าไหร่ครับ 161.8 เห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้ Harmonic Pattern ในการหาเป้าหมายของราคาได้นะครับ คือเราเนี่ยไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า เฮ้ย เราก็พอที่จะสู้ Elliott Wave ได้อยู่นะอะไรประมาณนั้น เราอาจจะไม่แบบ คือไม่ได้มีกฎเรื่องของโครงสร้างหรือว่าการนับสาคืออะไรเข้ามาคลุมเนี่ย แต่เราก็พอที่จะ อนุมานได้นะครับ พอที่จะบอกได้ว่าจะขึ้นไปได้ถึงไหน นะครับ โอเคไหม อย่างเช่นอย่างเงี้ยลองนับมั่วๆดูนะ วิ่งขึ้นมา 1 ย่อ 2 3 4 5 ถูกไหมครับ ก็เป็น 1 ถูกไหมครับ5 1 ย่อ 2 ตรงเนี้ยน่าจะเป็น wave 3 4 จบ 5 ตรงนี้ได้ไหมหรือจะเป็น 3 ตรงนี้ แล้วก็พัก 4 ขึ้น 5 ต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือในชุดขา D เนี่ยที่มัน เจนชุดขา C ไป D เนี่ยครับ มันจะเป็นชุด Impulse เนี่ยถ้าวิ่งอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะไล่Elliott Wave ประกอบได้นะครับ ถ้าท่านมีความ ชำนาญหรือว่าเทรด Elliott Wave อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งท่านก็จะรู้เลยว่า อ๋อไอ้ Harmonic เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของ คือถ้ามองง่ายๆนะElliott Wave เนี่ยคือภาพใหญ่ นะครับ ส่วน Harmonic เนี่ยเหมือนกับว่าเราเอาส่วนหนึ่งของวิชาของ Elliott Wave ของเขาเนี่ยนะครับ ออกมา เหมือนเราเอาติ่งเขาออกมานิดหนึ่งทีละยิกทีละน้อยอะไรเงี้ย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆก็คือ Harmonic นั้นถือว่าเป็น subset ของ Elliott Wave นั่นเองนะครับ เป็น subset นะหมายถึงว่า Elliott Wave ใหญ่เป็นตัวใหญ่เป็นวงกลมใหญ่ Harmonic ก็คือเป็นวงกลมเล็กๆที่อยู่ในนั้น นะครับ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งในหนังสือของสกอตที่เขาเขียนเนี่ยเขาก็มีการ อ้างอิงถึงElliott Wave ที่เป็นฉบับ Principal นะครับ ไม่ใช่ Neo นะ ในหนังสือของสกอตคาร์นี่ที่เป็นคนเขียนหรือว่าคนคิดค้นระบบ Harmonic Pattern เนี่ยเขาเอา Harmonic เนี่ยหมายถึงว่าเขาเรียนรู้ หรือว่าแบบระบบ Harmonic เนี่ยครับมาจาก Elliott Wave ที่เป็นฉบับ original นะครับ ไม่ใช่ Neo นะ ก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน บางคนเห็นไหมครับว่าเจอซิกแซกเราสามารถที่จะวัด เป้า เจอซิกแซกนะ เราสามารถวัดเป้า แบบ ABCD ได้ หรือบางคนอาจจะมองว่า ABCD ทำไมมันวัดเหมือน การวัดเป้าของซิกแซกจังเลยครับ ก็ ในหนังสือก็บอกเป๊ะเลยครับว่า ABCD นั้นเป็นส่วนหนึ่งหรือมาจาก ซิกแซก เข้าใจไหมอันนี้ก็นอกเรื่องให้ฟังนิดนึงนะครับ ถ้ามีเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่งของผมเนี่ยที่ ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ Elliott Wave ก็ขอกราบขออภัยในที่นี้ด้วย เพราะว่าคือผมก็ไม่ได้ถนัด Elliott Wave นะ คือพยายามแล้วแต่มันก็ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ขอเป็นใช้สูตรโกงแบบนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น XRP มุมมองก็คือมีโอกาสขึ้นไปได้ถึงตรงนี้แหละนะครับ น่าจะ high เดิมพูดง่ายๆก็คือ high เดิมที่มันลงมานั่นแหละนะครับ ไม่แน่อาจจะทะลุไปเลยก็ได้ โอเคเนาะ ว่ากันไป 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 ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก เสียงดังหน่อยนะครับมันช่วงนี้หน้าร้านงาน ค่อนข้างเยอะครับICP อย่างเงี้ยครับเป็นกรอบราคาทำ lower low ถูกไหมครับ เป็นกรอบ sell ราคาเนี่ยขึ้นมาติดโซนกรอบบนแล้ว ก็ต้องมารอทรงอีกครับ ถ้าไม่มีทรงมันก็ไปต่อนะ ไม่ใช่ว่าพอมาจบโซนแล้วเนี่ย sell อย่างเดียวไม่ใช่ นะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้ก็ run ต่อนะครับ คือทุกท่านก็มาเช็คเอา Fibo มาเช็คได้ครับ เป็นตามที่ผมสอนทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของสัดส่วน pattern มันดิ้นไม่ได้ มันชัดเจนครับ ชัดเจน ไม่ว่าใครก็วัดได้เหมือนกัน นะครับ OMG ก็เนี่ยครับ มีเราก็อาจจะวัด pattern ภายในด้วย อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ พอจบ crab แล้วโอเคอาจจะย่อนิดนึงแล้วขึ้นต่อตามภาพสีน้ำเงินก็ได้อย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คืออะไรครับ trailing stop ครับ trailing stop ตาม นะครับ พอจบ pattern ให้ระวัง ถูกไหมพอจบ pattern แล้วเนี่ย ระวังย่อ นะครับ แล้วเราก็ trailing ตามนี่นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการ โอเคเนาะ อ่ะตอบคำถามนิดนึงครับ ก็หลายท่านนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ เหมือนพี่ท่านนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองขอบคุณครับ พี่ก็เหมือนกันนะ ร่ำรวยๆครับ กำไรจุกๆเนาะทองคำนะครับ ก็พี่เขาน่าจะ sell มานะครับ เดือนนี้200,000เลยครับ โอ้เลี้ยงเหล้าผมสักขวดนึง <laughs> โอเค ขอบคุณครับผมครับ วันนี้ยังไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ แบบเม้นให้กำลังใจกันมากกว่า โอเคอ่ะทีนี้เราก็จะมาห้อง Discord แล้วขายของกันนิดนึงฮะ สำหรับใครที่สนใจวิธีการ เทรดด้วย Harmonic Pattern นะครับ ก็ไปที่คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะฮะคลิปไหนก็ได้นะ แล้วก็ท่านก็ไปที่ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเรียงลำดับเนื้อหาวิธีการเรียนรู้ให้แล้วเรียบร้อย นะครับ ทั้งตัว Pattern แล้วก็มุมมองอื่นๆ ที่ใส่ลงไปให้นะครับ มุมมองอื่นในที่นี้ก็คือแบบ เวลาเทรดต้องรู้อะไรบ้าง เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ ควรจะเรียนนะ อย่างเช่นตัวนี้ครับ มันเป็นเนื้อหาหลักเนี่ย แน่นอนครับ เราสอนกันมา นานแล้วถูกไหมครับ แต่ สัดส่วนมันยังเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าผมจะสอนมากี่ปีก็ตามเนี่ย สัดส่วนเช่น การเลขเนี่ยภาค61ก็ยังจบ 78 เหมือนเดิม ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเนี่ยครับ คือดูตัวนี้ครับ ความรู้เสริม นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Tree Dive HDC Zone การตั้ง Stop Loss อะไรพวกนี้เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ เรียนรู้จากบทวิเคราะห์ประจำวันก็ได้ คือ pattern เนี่ย อันเดิมจดไว้นะครับจำให้ได้ ส่วนไอ้ความรู้เสริมเนี่ยพวกนี้ครับต้องมาอัปเดตกัน ทุกวัน ที่คลิปบทวิเคราะห์ เข้าใจไหมเนี่ย พอจะเข้าใจไหม โอเคเนาะสำหรับใครที่ต้องการสมัครสมาชิกก็คลิกที่คำว่าสมัคร อันนี้จะเป็นการสมัครผ่าน YouTube นะครับ ก็จะตัดบัตรเครดิตตัด True Money ว่ากันไป นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีบัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีได้นะครับ รายละเอียดคอร์สอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 1,500 900 350 บาทว่ากันไปนะครับ แล้วก็ใครที่ต่อ IB นะครับของ XM ก็จะลดให้ 30% นะครับจาก 1,500 หรือ 1,100 900 หรือ 600 300 หรือ 200 บาท ผมว่าโคตรถูกเลยนะครับ โอเคเนาะแล้วคอร์สเรียนที่เปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็น Harmonic Pattern นะครับ ผสมกับ Smart Money Concept นะโดยเราเนี่ยครับเอาวิธีการไล่ราคา ของ Smart Money Concept เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะหาเป้าแล้วก็หาจุดเข้าด้วย Harmonic Pattern นั่นเอง เอามาผสมกันนะครับ โอเคเนาะ มูลค่าคอร์สเขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อดีข้อเสีย คำถามที่พบบ่อย แล้วก็ สิ่งสุดท้ายครับที่ผมมอบให้กับทุกท่านได้ก็คือ สมาชิกที่ sub รายเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 900 1,500 หรือ 300 ก็ตามนะ ถ้าท่านสะสมครบ 10,000 บาท ผมจะปรับให้ท่านเป็นนักเรียน full course ทันที นะครับ อยู่ด้วยกันยาวๆเลย นะครับ เพราะว่าการที่คนเราเนี่ยมัน sub กัน โอ้โห 900 เนาะ อย่างน้อยก็ต้อง10 เดือนเนี่ยนะครับ การที่คุณ sub ผม 10 เดือนเนี่ย แสดงว่าเราต้องรักกันจริง นะครับ ถูกไหมอยู่ด้วยกันขนาดนี้เรา10กว่าเดือน 10 เดือนกว่าแล้วเนี่ย โอ้ผมให้ท่านเป็นนักเรียน full course ผมเลยดีกว่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือแนวคิดของผมนะ คืออยู่ด้วยกัน 10 เดือนเนี่ย น่าจะเรียนรู้วิธีการเทรดของผมแทบจะทั้งหมดแล้วเงี้ยครับ ก็ปรับให้เลย ดีกว่า นะครับ หรือใครที่ต้องการตัดยอดก็ได้นะ เช่นคุณ sub 1,500เนาะสมมติคุณ sub ผมมา 2 เดือน 3,000 บาทใช่ไหมครับ อยากจ่ายเต็มทั้งหมดได้ไหม ก็ได้ครับ เอา 8,900 ตั้งลบออก 3,000 เหลือเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น นะครับ หรือท่านจะ sub ไปก่อนเรื่อยๆ แล้วค่อย ตัดยอดทีเดียวก็ได้นะครับ เก็บสลิปไว้ โอเคเนาะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเปิดกราฟทองคำก่อน ประมาณนี้ ถึงไหนละ ยังไม่ไปไหนเลย ยังไม่ไปไหนเลยโอเคครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ